และเอยนอนเป และเฮนอนเปเก่งมากลูก ได้ค่าขนมแล้วลูก ใช่เล่นเหมือนป๊าป๊าเลย มั่วเหมือนป๊าป๊าเลย <laughs> ดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูนี่มีคอร์ดด้วยคอร์ดซี ใช่เออเปลี่ยนคอร์ดได้ลูก สีชมพูค่ะปูสีชมพูค่ะ เออ โอ้โห จบแล้วค่ะน้องไนล์พูดสิจบแล้วค่ะ
ตกใจค่ะ
ยิ้มหวานค่ะ
อ่ะอีก
ยิ้มหวานก่อน
ป๊าป๊าอ่ะอีก
เอาอีกค่ะ
อ่ะอีกค่ะ
อืม